สวัส
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ พวกหนูมารีวิวของที่โรงเรียนวัดอู่หนูนะคะ
น้องคิว ของ ยาคู ค่ะ
นี่นะหนูค่ะหนูซื้อมาจากโรงเรียนวัดอู่
ยา
หนูค่ะ
คู ค่ะ
นี่ขนมน้องค่ะ
มีอะไรด้วยขนมให้ป้าลุงดูเถอะลูก บอกป้าลุงด้วยว่าหนูเลิกเรียนมาหนูซื้อของมากินเยอะแยะเลย มีขนมอะไรออกมาจากถุงให้ป้าลุงดูด้วย
ขนมวันนี้เป็นขนมน้องช็อกโกแลตค่ะสองอันนะคะ
อันนี้ก็เป็นนี้ค่ะ
นี่ของน้อง ลูกชิดทอดของน้องค่ะ แล้วก็แตงโมเป็นผลไม้ของหนูค่ะ
มีอะไรอีกได้อะไรมาอีกขนม อืม
ขนมนี้เป็นเยลลี่สายรุ้งสองอันค่ะ นี่ก็คือพิซซ่าแผ่นค่ะ
ได้อะไรอีกได้นักอะไรอีกบอกป้าลุง
นี่นักเก็ตที่โรงเรียนของหนูด้วยนะคะ สุดท้ายก็ได้ขนมหวาน แล้วก็น้ำนี้ด้วยนะคะ น้ำเหมือนเราเลยค่ะ ซื้อมาจากโรงเรียนวัดอู่
แม่แม่แม่
เดี๋ยวแม่เช็ดให้เดี๋ยวแม่เช็ดให้
เลยนะคะสวัสดีค่ะ
แตงโมอย่าแตงโมได้แตงโมมาไหม
ได้มาค่ะ หนูพูดแล้วค่ะแม่ บ๊ายบาย